ถ้าเปิดเครื่องฟักไข่มากลับไข่จะมีผลเสียอะไรหรือเปล่า มีมือใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับที่มีความสนใจอยากจะลองใช้เครื่องฟักไข่แบบกลับมือนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดของเครื่องฟักไข่แบบกลับมือเนี่ยก็คือเราต้องมีการเปิดเครื่องฟักไข่ออกมานะครับ แล้วค่อยทำการกลับไข่นะครับ แล้วก็มีความกังวลว่าในขณะที่เราเปิดเครื่องฟักไข่เนี่ยเครื่องฟักไข่จะมีการสูญเสียอุณหภูมิความชื้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นความกังวลของผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งเครื่องฟักไข่นะครับหลักๆจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือจะเป็นเครื่องฟักไข่แบบกลับไข่อัตโนมัตินะครับ แล้วก็แบบที่2เนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องฟักไข่แบบกลับมือนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องฟักไข่แบบกลับไข่อัตโนมัติเนี่ยก็คือเราจะไม่ต้องเปิดเครื่องออกมาเพื่อกลับไข่นะครับ เพราะว่าระบบของเครื่องเนี่ยเขาก็จะทำการกลับไข่ให้เองอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าข้อเสียของเครื่องฟักไข่แบบกลับไข่อัตโนมัติก็คือ ราคาจะห่างจากเครื่องฟักไข่แบบกลับมือถึง 2 เท่าเลยนะครับ ในจำนวนการฟักไข่เท่ากันนะครับ ราคาเนี่ยก็คือจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพในการฟักไข่จากประสบการณ์ของ SMILE FARM เองแล้วนะครับ จากที่เราเคยใช้ทั้ง 2 แบบนะครับ ผลปรากฏว่าอัตราการเกิดเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็คือคุณภาพการเกิดเท่ากันครับ เพียงแต่ว่าเครื่องฟักไข่แบบกลับไข่อัตโนมัติเนี่ยจะช่วยให้เราลดเวลาในการทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่ามือใหม่ที่ยังมีไข่ไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปใช้เครื่องฟักไข่แบบกลับไข่อัตโนมัติเนี่ย ก็จะทำให้ต้นทุนในการผลิตของเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับ อันนี้คือจะเป็นข้อจำกัดในเรื่องของต้นทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เครื่องฟักไข่แบบกลับมือนะครับ ก็มีความกังวลว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วกลับไข่เนี่ย ในขณะที่เราเปิดเครื่องเนี่ยจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่านะครับ ผมอยากให้เพื่อนลองนึกถึงตามธรรมชาติของแม่ไก่นะครับ เวลาที่แม่ไก่เขาฟักไข่เองตามธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะมีช่วงเวลาที่เขาออกไปหาอาหารเองนะครับ ซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะนานมากกว่า 30 นาทีด้วยซ้ำนะครับ หรือว่าบางครั้งอาจจะถึง 1 ชั่วโมงนะครับ ในช่วงที่เขาโดดรังเพื่อไปหาอาหารนะครับ ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยไข่ของเขาก็จะสูญเสียอุณหภูมิเช่นกันนะครับ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วเนี่ยก็จะไม่มีผลเสียต่อการฟักไข่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องฟักไข่แบบกลับไข่ด้วยมือนะครับ การกลับไข่1ครั้งเนี่ยจะใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะครับ วันหนึ่งเราจะมีการกลับไข่อยู่ 2 รอบก็คือเช้าเย็นนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเปิดเครื่องฟักไข่มากลับไข่เนี่ยถือว่าสั้นมากนะครับ ถ้าเทียบกับการฟักไข่โดยธรรมชาติของแม่ไก่แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่มีความกังวลอยู่ในใจนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องฟักไข่มากลับไข่จะมีผลเสียอะไรหรือเปล่านะครับ SMILE FARM ยืนยันจากประสบการณ์ตรงนี้เลยนะครับ ว่าการที่เราเปิดเครื่องฟักไข่มากลับไข่เนี่ยจะไม่มีผลเสียต่อการฟักไข่เลยนะครับ